สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผล test นะคะ RX 570 นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อันนี้เป็นการ test full mark นะคะ ภาพไม่กระตุกภาพไม่ลายนะคะ นี่ค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ พัดลมหมุนสองข้างนะคะ แต่ว่าข้างขวานี้ตัวนี้นะคะจะโยกนะคะ แต่เราแจ้งในรายละเอียดแล้วนะคะ ว่าพัดลมมีปัญหานะคะ ตัวนี้เราจะไม่รับประกันพัดลมให้นะคะ กิกะไบต์นะคะ ไฟ RGB ติดนะคะ อันนี้ test ผ่าน HDMI นะคะ นี่ค่ะ ความร้อนอยู่ที่ 67 องศานะคะ อัตรา frame rate อยู่ที่ 54 frame rate นะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ผ่าน HDMI นะคะ เพจด้านข้างไม่บิ่นไม่งอนะคะ ตัวนี้ SN ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ที่ลูกค้าได้ไป SN ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ต้องต่อไฟเพิ่ม 8 pin นะคะการ์ดจอถึงจะแสดงผลนะคะ